เก้าอี้กลอง GLAMOR แบบเบาะอานจักรยานนะครับ ตัวใหญ่ ลักษณะ เบาะนะครับก็จะเป็นอาจทรงแบบ อานจักรยานนะครับ แล้วก็ ตัวผิวเบาะด้านบนนี้ก็จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ซึ่ง นั่งสบายนะครับ นั่งสบายก้นแล้วก็ฟองน้ำก็นุ่มสบายกระชับนะครับเวลาเรานั่งแล้วมันจะตีได้สะดวกแน่น เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยมันทำให้เรานั่งได้กระชับเต็มที่นะครับ ทรงก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบอานจักรยานด้านข้างเย็บเป็นหนังเทียมนะครับ ส่วนแป้นด้านล่างตรงนี้นะครับ แป้นที่ยึดกับฐานเนี่ย ก็ออกแบบมาแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็เป็นแป้นตัวใหญ่ ซึ่ง เเวลาใช้งานเวลาล็อกแน่นๆแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีการคลอน นะครับ ทีนี้มาดู ตัวขาตั้ง ขาตั้งรุ่นนี้เนี่ยก็ สะดวกในการใช้งานค่อนข้างมาก เพราะว่ามันจะมีตัวนี้นะครับ ตัวเขาเรียกว่า Memory Lock นะครับ Memory Lock ตัวนี้เนี่ย เราสามารถปลด Memory Lock นี้แล้วก็ คลายตรงบริเวณสองจุดนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวประกับ ซึ่งให้ความแข็งแรงและแน่นหนามาก ซึ่งถ้าต้องการให้มันเตี้ยสุด เราก็ใช้วิธีหมุนนะครับ เราจะหมุนให้มัน หดลงไปที่เตี้ยสุด ตามที่เก้าอี้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเตี้ยสุดได้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะบางคน ชอบนั่งเก้าอี้ที่มีความ มีความเตี้ยมากๆ แต่บางคนก็ชอบนั่งเก้าอี้ปานกลาง หรือบางคนก็ชอบนั่งเก้าอี้สูง ตัวนี้มันปรับได้ค่อนข้างจะ เตี้ยพอสมควร โอเคนะครับ ตอนนี้เราดูว่า เราปรับเตี้ยลงมาจนถึงแทบจะหมดเกลียวแล้วนะครับ จริงๆแล้ว ก็ควรจะให้อยู่แค่ประมาณนี้นะพอหมดเกลียวเสร็จปุ๊บเราก็ล็อกตรงนี้ เนี่ยล็อกตรงนี้ นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเนี่ยถ้าดูดีๆ เราจะเห็นว่าด้านนี้มันก็ มันก็จะล็อก ให้แน่น แน่นมากนะครับ มันก็จะแบบ แน่นหนาแข็งแรง เสร็จแล้วเราก็ใช้ กุญแจกองนี่นะครับ ตัวนี้ครับเห็นไหมตัวนี้เป็น Memory Lock ซึ่ง มันจะมีเงี้ยงอยู่ตรงนี้ ซึ่งค้ำไว้นะครับ เราก็ ล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไปให้มัน ให้มันอยู่กับที่ไม่ให้มันดิ้นไปไหน นะครับเอาละ ฟึบ โอเค ตอนนี้ก็แน่นแน่นหนานะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูก็คือตรงนี้ ตรงแกนตรงนี้นะครับ มันมีรอยบากอยู่ซึ่งเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็จะ ตัวที่เราไขล็อกตรงนี้มันก็จะไปค้ำตรงนี้ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะค้ำได้ แต่ถ้ารุ่นนี้ เขาออกแบบตัวด้านล่างนี่มาเป็นลักษณะเป็นประกับสองข้างแล้วเนี่ยก็ตรงนี้เราก็ไอ้ตรงนี้เราก็สามารถไปใช้กระบอกอีกรุ่นหนึ่งได้ด้วย แต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เราก็ใช้ตัวนี้ ใส่คืนกลับเข้าไป นะแล้วก็ล็อกด้านล่าง นะครับล็อกด้านล่างให้แน่น เห็นไหมครับ นั่นแหละ ทีนี้เรามาดูความสูงกันว่า เบาะอานตัวนี้ ที่ความเตี้ยสุดได้เท่าไหร่ นะครับ จากพื้นถึงบริเวณบนเหนือเบาะนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะครับวัดด้านหน้าเลยก็ได้ให้เห็นประมาณ สิบแปด นิ้วครึ่ง หรือประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด เซน นะประมาณ สูงประมาณฟุตประมาณฟุตนิดหน่อยไม่ถึง ประมาณฟุตครึ่งได้นะครับ ประมาณ สิบแปด นิ้ว ส่วนหน้ากว้างเบาะก็ช่วงบริเวณที่ ยาวสุดของเบาะนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม นิ้วครึ่งนะครับหรือประมาณ สามสิบสี่ เซนครึ่ง ครับตัวนี้ก็เป็นเบาะอานทีนี้เรามาดู ว่าถ้าเราต้องการปรับเบาะให้สูง ทำยังไง นะฮะก็เหมือนเดิม คลายตัวนี้ออกนะครับแล้วก็หมุน นะฮะหมุน ลงไปเลยเราอยากได้สูงอะไรเราก็หมุน ตรงนี้จะเห็นว่า Memory Lock มันล็อกอยู่เห็นไหมฮะซึ่งจริงเรา เอ่อ Memory เนี่ยมันคือมันไว้สำหรับล็อกความสูงซึ่ง มันจะง่ายต่อสำหรับคนบางคนที่ต้องการ จดจำว่าเรานั่งความสูงที่เท่าไหร่ เราก็ล็อกไว้ที่เดียวเลย โอเคเอาละ สักประมาณนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้อ่ะล็อกคืน นะครับปึ๊บ เอาละ แล้วก็เรา จัดการ Memory Lock อีกครั้ง อึ๊บโอเคนั่นมา นี่ครับ เรามาดูความสูงที่สูงปรี๊ดเนี่ยเท่าไหร่ตัวนี้ ก็วัดจากข้างหน้าเลยแล้วกัน ความสูงอยู่ที่หกสิบเซนเลยนะ นี่หกสิบเซน เปี้ยๆเลยนะครับหกสิบเซนสูงจากพื้นมาถึงข้างบนนี่หกสิบเซน ก็ประมาณสองฟุต หรือประมาณยี่สิบสามนิ้วครึ่งนะ โอเค ครับก็นี่ก็เป็นเก้าอี้ GLAMOR รุ่น อานจักรยานนะครับรุ่นเบาะอานจักรยานซึ่ง แข็งแรง สวยงาม น่าใช้ และราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ